สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอิสราพร ธนรัตน์สิริวรกุล สูตินารีแพทย์ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ คือการรักษาสุขภาวะทางนรีเวช เช่น การรักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ การดูแลสตรีวัยหมดฤดู การคุมกำเนิด โรคติดเชื้อทางนรีเวช และรวมไปถึงภาวะผู้มีบุตรยากค่ะ ปัจจุบันนะคะ แนวโน้มภาวะมีบุตรยากพบได้มากขึ้น อาจจะเนื่องมาจากว่าคู่สามีภรรยาแต่งงานตอนที่อายุมากขึ้นกว่าในอดีตนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นจากปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ เช่น การสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือว่าความเครียดเป็นต้นค่ะ คู่สมรสที่มีบุตรยากก็คือว่าเป็นคู่สามีภรรยานะคะ ที่แต่งงานมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ โดยที่ไม่มีการคุมกำเนิดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไป แล้วก็ยังไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ จากการสำรวจนะคะ ก็คือคู่สมรสหนึ่งร้อยคู่ จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น หรือว่ามีบุตรเกิดขึ้นเนี่ยถึง แปดสิบห้า คู่ โดยที่จะเหลือเพียงร้อยละสิบห้าเท่านั้นที่ยังไม่สามารถมีบุตรได้ ว่าในคนที่เคยมีลูกมาแล้ว แต่ว่าประสงค์ที่อยากจะมีบุตรเพิ่มนะคะ โดยที่ไม่สำเร็จเป็นเวลาเกินหนึ่งปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นภาวะมีบุตรยากเช่นกันค่ะ หมอก็จะทำการซักประวัติทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ ว่ามีปัจจัยเสี่ยงใดๆบ้าง แล้วก็ทำการตรวจร่างกายโดยละเอียดนะคะ โดยที่หลังจากซักประวัติและตรวจร่างกายแล้วเนี่ย ก็จะมีการตรวจเพิ่มเติม ทางด้านฝ่ายชายหลักๆก็จะเป็นการตรวจเชื้ออสุจินะคะ เพื่อที่จะดูว่าปริมาณเชื้อปกติไหม มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวหรือไม่ หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่รูปร่างของตัวอสุจิ ทางด้านฝ่ายหญิงก็จะมีการตรวจภายในนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกพื้นฐาน และอาจจะต้องมีการตรวจอัลตราซาวด์ช่องคลอดเพื่อดูความผิดปกติ อย่างอื่นร่วมด้วย เช่นเนื้องอกในโพรงมดลูก หรือว่าภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบอะค่ะ ที่จะเป็นสาเหตุทำให้มีบุตรยากอะค่ะ ทางเราก็คือจะทำงานเป็นทีมนะคะ มีทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ โดยที่แต่ละคู่ที่มาปรึกษาเนี่ยจะมีสาเหตุต่างๆกัน โดยหมอก็จะดูจากอาการเป็นหลักนะคะ แล้วก็ พยายามวินิจฉัยหาสาเหตุให้ได้ว่าแต่ละคู่นั้นมี สาเหตุที่ทำให้มีบุตรยากแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็จะรักษาตามสาเหตุนั้น ในปัจจุบันนะคะวิทยาการและเทคโนโลยีของการรักษาผู้มีบุตรยากอะค่ะก็คือ หนึ่ง จะเป็นการคัดเชื้อแล้วก็ฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูก หรือว่าเรียกเป็นชื่อย่อว่า ไอ ยู ไอ นะก็จะเป็นการที่เราทำการคัดเชื้อของเพศชายนะคะในวันที่ช่วงที่ผู้หญิงไข่ตก แล้วก็มีการเตรียมในห้องแลบแล้วก็เป็นการฉีดเชื้อกลับเข้าไปในโพรงมดลูก เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์นะคะ สอง ก็คือเป็นการทำ ไอ วี เอฟ หรือว่าเด็กหลอดแก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นไข่ของฝ่ายหญิงให้ได้ไข่หลายๆใบ แล้วก็จะมีการ เจาะไข่เพื่อเก็บไข่เข้ามาปฏิสนธิกับอสุจิภายนอกร่างกาย แล้วก็มีการเลี้ยงเป็นตัวอ่อน อาจจะเป็นระยะ สี่ เซลล์ถึง แปด เซลล์ หรือเป็นระยะบลาสโตซิสต์ แล้วก็ทำการย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกอีกครั้งหนึ่งโดยที่วิธีนี้เนี่ยจะมีอัตราการตั้งครรภ์ที่สูงกว่าการทำ ไอ ยู ไอ หรือการฉีดเชื้อค่ะ สาม ก็คือเป็นการทำ อิกซี่ จะใช้ในกรณีที่เชื้อของฝ่ายชายมีปัญหา เช่นเชื้อน้อยมากๆ หรือมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมากอะค่ะ แล้วก็วิธีสุดท้ายจะเป็นการทำเทเซ่หรือว่าเป็นการเจาะโดยตรงที่อัณฑะอะค่ะ วิธีนี้จะใช้ในกรณีของฝ่ายชายที่มีปัญหาเรื่องการหลั่งอสุจิที่ผิดปกติ หรือการตรวจเชื้ออสุจิแล้วไม่พบตัวอสุจิเลยอะค่ะ จะดูความเหมาะสมของแต่ละคู่อีกทีหนึ่งว่าจะใช้วิธีไหน ในบางคนก็อาจจะ ใช้แค่การทำ ไอ ยู ไอ ก็พอ แต่ในบางคนเนี่ยถ้าเชื้อน้อยมากๆ หรือเชื้ออสุจิมีปัญหา ก็อาจจะต้องข้ามไปทำเป็นการทำเด็กหลอดแก้วเลยอะค่ะ ขึ้นอยู่กับคู่สามีภรรยาคู่นั้นๆเนี่ยมีปัญหามากน้อยแค่ไหน ถ้าในบางคู่ที่ปัญหาไม่มากก็อาจจะทำแล้วติดในครั้งแรกหรือว่าโดยง่ายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าบางคนที่มีหลายๆปัจจัย เราก็จะต้องแก้ปัญหาไปในส่วนส่วนนั้นอีกทีนึงอะค่ะ ทางโรงพยาบาลของเรามีทีมแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เครื่องมือที่มีความพร้อมอะค่ะ สามารถทำได้ทุกวิธี ถึงแม้ว่าภาวะนี้จะไม่ใช่โรคนะคะ แต่ก็เป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับคู่สมรสที่จะต้องการเติมเต็มความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวค่ะ ทางศูนย์ผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาได้เห็นความสำคัญของปัญหาตรงนี้นะคะ ด้วยทีมแพทย์และพยาบาล รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ห้องทดลองและห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนที่ครบครันและทันสมัย พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและดูแลหาสาเหตุต่างๆของภาวะผู้มีบุตรยาก หากคู่สมรสที่มีปัญหาภาวะมีบุตรยาก สามารถที่จะมาติดต่อรับการรักษาได้ที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ